ว้าย ว้าว ว้าว ดำน้ำเป็นเหรอ
ดำน้ำยังไง
ก็ไปดำน้ำเหรอ
ก้มอย่างเงี้ย
ไอ้หัวว้ายเสียวเว้ยเก่งมาก บิงอย่าพึ่งนะยืดไปก่อนยืดไปก่อนยืดไปก่อนอย่าพึ่ง
ไปที่กลางเลย
โอ้โห
มีอร่อยมาก
รอได้ไหม Happy ไหมคะ you happy ไปแปง happy ไหม happy ไหม ความปังอีกอย่างหนึ่งคือนี่ปันปุริหมดเลยปันปุริห้องน้ำก็กว้างพอสมควรแต่ว่าไม่มีอ่างล้างไม่มีอ่างอาบน้ำปันปุริหมดเลยโอ้โหดีจังเลยคือฟรีหมดเลยนะเนี่ยฟรีหมดเลยอ่ะเขาก็มีตู้เย็นเล็กๆให้นี่ this one นี่ฟรีหมดเลยนะว้าวมี welcome ให้ด้วยเปเป้ ว้าว ว้าว
ของในมินิบาร์ฟรีนะ
ใช่
Coconut toffee
แต่ว่าถ้าเติม
yes ชาคาโมไมล์
นี่ไงสระน้ำสระน้ำใหญ่มาก
ว้าว สวยมากเลยค่ะ ว้าว you happy ไหม
ก็จะมาตรงนี้สบายมากเลย
ดีไหม
ดีที่เขาบอกว่า close
อ่า yes of course
เนี่ย
นู้นเป็นตึกใหญ่แต่ว่าครั้งนี้เรามาพักตึกนี้เพราะเราอยากได้นอนห้องเดียว ว้าย ว้าว ว้าว
มาเดี๋ยวไอ้ดำน้ำให้ดูนะ
You like it?
กระโดด
ว้าว ไอ้หัวว้ายเสียวเว้ยเก่งมาก
ทำไมคะเอามาจากตรงนู้นเหรอ
จ้ะเราไปทะเลทะเลกันนะคะ
ทรายเข้ารองเท้าเต็มเลย
อ่าเด็ก ไปกินข้าวเย็นกันชุดคนสวยของแม่แม่จุ๊บจุ๊บหน่อยสิ อืม
หนูอะจุ๊บไปแล้ว
มา เป้ใช่ไหมเป้เนาะเป้
รถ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 
ชิดซ้ายครับ
ย่า อ้า
เรามากินข้าวอะไร เขาวางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ก็ได้
อ๋อเวลาข้าวตก
ใช่ค่ะ จะได้ไม่เลอะเสื้อเราวันนี้เราจะกินอะไรดี No จะกิน
แม่
ว้าว เฮ้ย มิ้นอย่าเพิ่งนะยืดไปก่อนยืดไปก่อนยืดไปก่อนอย่าเพิ่ง
เอาไปที่จานเลย
อ่า my turn โอเคเปเป้อร่อยไหมคะ กินเยอะๆนะคะ ไหน you show me โอ้โห yummy
น้ำมี่อร่อยมาก
แป้งแป้งร้อนนะลูก ร้อนไหม yummy ไหมคะ
ยำมี่
เก่งมาก เอาชุดใหม่มาหรือเปล่า ต้องซักไว้นะเนี่ย
เอ๊ะ อืม งู งู
อิ่มยัง
อี
อี
ยาวมากเลยเดี๋ยวผม
อันเป็นต้อง
อ่าย่ามีอร่อยมาก
ไป let's go
ร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะเย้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 
อิ่มไหมคะ คนสวย
อี
อิ่ม
กดมั่ว
เขาคงงงว่าทำไมถึงมากินที่นี่ เราต้องกินที่นั่น แต่ว่าเราจะกินที่นี่แทน เพราะว่าที่นี่อยากกินอาหารไทยปา go inside
ไหนอะข้าว
ว้าวรถขาไถ
ไหนข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปนี่ไงลูกใจเย็นๆนะ
ข้าวอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ โอเค let's go ยังไงคะ คุณมิวอยากกินอะไร อาหารไทยไหม
อยากกินอาหารอิตาลี
อาหารไทยค่ะ
อิตาเลียน
อิตาเลียนต้องไปฝั่งโน้น นี่วุ่นวาย
เป้เป้อยากกินอะไรนะคะ บอกไม่มีเลยค่ะ
พิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่าโกพี่มิวน่ารักจังเลยอ่ะ
พิซซ่าไอ้ก็อะไร
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ chicken noodle soup กินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
นี่
เอาไหมกินไหม
กินเตี๋ยวเหรอคะ อ๋อไข่
ค่ะแป้ปิดพิซซ่า
ไม่มีครับ
ค่ะแป้ปิด
ชอบพิซซ่า
พิซซ่า
เดี๋ยวค่อยกินมื้ออื่นเดี๋ยวค่อย
อยากไปร้านเดิมอ่ะแป้ปิดผ้าทิพย์ผ้าแล้วนะ
จ้าโอเค
ไปเป้กินข้าวกับ
ไปไปกับพี่มิวเลยลูกไปหาอะไรกินเปเปอร์ครับวันนี้เขาไม่มีลูก เขายังไม่มีเรากินอย่างนี้ก่อนหรือไม่อะเรากินพิซซ่าแบบ เดี๋ยวตอนเที่ยงก็ได้เอาไหม เปอร์มีขนมเพียบเลยนะแต่กินข้าวเสร็จมากินขนมไหมอีสโดนัทโดนัทแล้วก็ขนม มา ร้อนไหม นี่ไหม
นี่ ข้าวอะไรเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้ไหม
กันนะ
รอได้ไหม แดดร้อนมากแดดแรงมากแต่ว่าตรงสระว่ายน้ำมันก็ดีเหมือนกันวันนี้แบบเป็นวันธรรมดาไงก็เลยไม่ค่อยมีคนมากนะอาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบมาแล้วคิดถึงตลอดคือจะต้องมากินอาหารเช้าที่นี่
ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะเฮเปอร์ก่อน
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
ไปไหนกัน
โอเคเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเอาชุดก่อน
เป๊ะ อี อี อี
น้ำเป็นเหรอ
ดำน้ำยังไง
จะดำน้ำเหรอ
ก้มอย่างงี้
เอาอีกไหมเอาอีกไหมโอเค หนึ่งสองสอง
มีอร่อยมากอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย เหรออร่อยมากเลยเหรอ อร่อยไหมคะมีไหมมีไหมบอกเพื่อนเพื่อนหน่อยมีมีไหมไม่มีอ้าว ดูเปื้อนยันผมเลย ว้าย อร่อยปะ
อร่อยครับ
อืมเบเบ้อร่อยเบเบ้อร่อยคนนี้อะ ทำไมเวลาถามว่ามีไหมไม่มีแต่กินไม่อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวกลับกันแล้วของเยอะอยากจะย้ายบ้านเลย ไหนแม่แบงดูซิ fit check fit check หน่อยก็อย่างเท่เลยกางเกงก็ขาดนะเนี่ย มาไปเรียกป๊าป๊าบอกป๊าป๊าไปแล้ว
นี่
มามาเที่ยวใหม่นะ
โอเคไหมคะ